JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสองชั้นนะคะ พร้อมที่ดินโฉนดค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินโฉนดเลยนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะยากใกล้กับวิทยาลัยชุมชนแพร่ด้วยนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านสองชั้นค่ะ อยู่ติดถนน หนึ่งหนึ่งสามสี่ ตำบลบ้านเวียง ร้องกวาง จังหวัดแพร่นะคะ เนื้อที่ขนาด สองไร่แปดสิบเก้า ตารางวาค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้น ราคานี้สนใจสามารถนัดชมพื้นที่และเจรจาต่อรองได้นะคะ ที่ดินปลอดภาระค่ะ พร้อมโอนได้เลยค่ะ มีพื้นที่ทำประโยชน์ใช้สอยกว้างมากทุกท่าน และกำลังก่อสร้างถนนสี่เลนผ่านหน้าที่ดินด้วยนะคะ ห่างจากศูนย์ราชการแห่งใหม่แค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ซื้อเก็บไว้ก็คุ้มนะคะ หรือว่าท่านกำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่จังหวัดแพร่ สามารถรีโนเวทตัวบ้านและลงสวนลงต้นไม้ได้สบายเลยนะคะ พื้นที่กำลังพอเหมาะค่ะ กว้างๆเลยนะคะ สองไร่แปดสิบเก้า ตารางวา สนใจนัดชมพื้นที่หรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK เน JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้รวมถึงเบอร์ติดต่อผู้ขายด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจนะคะ สวัสดีค่ะ